สวัสดีครับอยู่กับผม Best Channel นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นเป็นคลิปของโหมดใหม่นะครับผมที่เพิ่มเข้ามาในเกม War Thunder นะครับซึ่งเป็นโหมดที่ทุกคนรอคอยมานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยนะครับด้วยความที่เป็นคนชอบเกม เอฟ พี เอส เนี่ย แล้วโหมดนี้เข้ามาในเกมเนี่ยนะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมรอคอยมานานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับรอบนี้ผมจะเล่นเป็นฝั่งของนาโต้นะครับผม ตอนนี้ในเกมนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่สองฝั่งนะครับมีนาโต้แล้วก็ประเทศรัสเซียนะครับผม ส่วนคลิปแรกเนี่ยจะเป็นของนาโต้นะครับและเดี๋ยวอนาคตเรามาเล่นรัสเซียกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมีการตัดต่อแบบอาจจะไม่มีการตัดต่อนะครับจะอาจจะเป็นเกมที่เกือบจะเต็มเลยนะผมตัดออกแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อยละกันนะครับว่าชอบแบบนี้หรือเปล่านะผมเพราะไม่งั้นคลิปถัดไปก็จะได้ลองตัดดูนะครับ แบบนี้จะให้เป็นเกมเต็มเพื่อจะได้ดูแบบเสพบรรยากาศไปด้วยนะเพราะเสียงเกมนี้มันทำมาค่อนข้างจะดีเลยล่ะนะครับผม โอเคส่วนรถเป็นไง เราไปดูกันเลยครับ เข้ากอดได้เปรียบเว้ย มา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  ดู ดู โอเค น่าจะครบทุกคนละ อ่าอ่า ไม่ตาย ไม่ตายเฉยเอา เอา หมดตีด้วยความไวแสงอะอะไรวะ แพ้บอทอย่างนั้นได้ไงอ่ะ อะไรวะเซ็งจริงๆยิงใครไม่ค่อยจะตายแต่เขาสวดไม่กี่นัดตายเลยอ่ะ สั่งการสดิบดีปะโถเอ้ยตายทุกตัว เออ เออ แม็กเทนกูนี่แหละสุดยอดแล้ว เอ้ยไม่ตายทั้งตัวเลยเกาะมันแข็งอะครับ จึ๊ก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 สเต็ปเคาะ เออเข้าหัวก็ไม่ตายเข้าหน้าก็ไม่เข้า เอาหมดอะ ไม่รู้ เอานี่เลย เอาไป ไม่พัง <laughs> ลืมไปคนละเกมอ่ะ เพิ่มหาที่หลบดิ ไปไกล กูเล่นเองตรงเนี้ย ต้องคนว่ะ เออเออ เออ ปืนนี่แหละสุดยอดแล้วบอกให้ มีตัวเข้ามานะครับ บันไดบันไดบันได โอเคปลอดภัย เอานะ move นะ มาดูให้หน่อย จะ move ละ มากับผมหนึ่ง move อ่ากูเห็นไฟฉาย เออหัวลั่น เออตายไปอีกสองเฮ้ยเลขสามมึงไปทำไมอ่ะ ชีวิตจริงผมคงไม่ทำแบบนั้นอ่ะ โอ้ขอบคุณเพื่อนทีหลังไม่ต้องโอ้โหเต็มหน้าเลย โอ้ระเบิด เอาใหม่ ผมดูหลังเองดีกว่าวะไม่ไว้ใจบอทเลย โอ้ยภาพลายเลย เออ ไม่เคยไว้ใจบอทได้เลย เออ แย่ละเหลือหน่วยโดน เฮ้ยเฮ้ยมาเป็นไร จู่ๆก็หันไม่ค่อยได้ สวย ผมบอกเลยระบบฮิปไฟอะเกมนี้โคตรดีอะ แต่คุณต้องเอาอะไรมาทาบตรงจุดหน่อยนะ เขายิงโหดว่ะ ผมต้องรีบย้ายละ พลทหารอย่าติดตอนนี้ มีตัวตามมา ไม่ตามมาแม่งดักอยู่ข้างบน มันอยู่ชั้นสองครับไม่ใช่ชั้นสองชั้นสาม มันก็ทำแบบนี้ไง แค่นี้เลย รอครับรอผลลัพธ์ เออเออ มาแล้ว มันไม่ตายอ่ะ มีตัวดักข้างหน้า นี่ บอกว่าปืนนี้โหดมาก เป็นปืนกลเบาที่ยิงดีกว่าปืนหนักซะอีกปืนกลหนักซะอีกเอ้ยปืนกลเบา ล็อกบันได มาแน่ มันน่าจะมีเลเซอร์นะ เอาละ อยู่ข้างล่างผมไปอย่างนี้ดีกว่า ดักฆ่ามัน จะดักฆ่ามัน ผมคือความมืด อ่าตายคู่ มันยิงแขนผมตาย โอ้โห เหลือแต่ปืนดีดแล้วไง ปืนดีดเหรอ เอาปืนดีดก็ได้มา ปืนดีดครับผม เอ็ก เอ็ม ห้า ปืนดีด ขอสักแชะ สวย แต่หน่วยนี้วิ่งเร็วนะ เฮ้ยมันใช่ของเราป่ะน่ะ ไม่ไม่ไม่ในแผนที่ไม่ขึ้นน่ะกูว่าแล้ว <laughs> ลุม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  เอาเทตาย เจอรถถังก็วิ่งใส่เลย sniper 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 ออกไปออกไปออกไป ตายสรุปตายหมดตี้ขอบคุณ รอดตัวเดียว ไม่รอดซะหน่อย สรุปกูรอดคนเดียว ทั้งหน่วย ในเหรอ นู่นไงเห็นละ ปืนมันดีแต่ผมไม่ชอบปืนนี้เลยว่ะ ดีแบบนรกอะ ไปครับต้องยิงใกล้ๆมันดีนะเว้ยหมออย่ามายิงไกลนะแต่ติดที่ว่าแม่งดีดมาก ไม่มีนะไปละ โอ้ต้นไม้ มาอยู่ข้างในนี้ได้ไงวะ เฮ้ยโอ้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  reload reload เอาไป กูให้ โอ้ยเหมือนโดนระเบิดตัวเองด้วยซ้ำนะนี่ โอเครู้เรื่อง โอ้โหนึกว่าไม่โดนซะแล้ว มีเมียละ ขอเช็คให้ชัวร์ โอเค โอ้โอ้ หืมตาลายกันเลยทีเดียว เฮ้ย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 มันดุเกินไปละ อ่ะเอาเต็มที่หมดยัง หมดยัง แม่มีมาเรื่อยๆเลยเว้ย แม่ผมจะได้เผากระสุนเขาเล่น ตาย โอเคเนี่ยยังอยู่ยังอยู่ยังมีตัว ยังมีตัวอาฆาตแค้น โอ้โหโอ้ ดุจังวะ มันแค้นอะไรขนาดนั้นแค้นเกินไปเปล่า ไปนะไม่อยู่แล้วนะ ใครจะอยู่ก็อยู่เพราะผมไม่เห็นตัวไม่เอาไม่เสี่ยง มันระเบิดประตูไว้นี่นี่ไง ไม่วัดไม่วัดไม่วัดเพราะไม่รู้ ไปละ ออกทางลัดด้วย เฮ้ย เสียงไม่ได้อยู่คนเดียว ก็จะไปก็ไม่ได้ไปสักทีนี่ มันก็ไม่มีนี่ อ๋อนี่ไง โอเคได้อยู่ เห็นละ หนึ่งหัว โอ้โอ้ โอ้โลกหน้าดีดอะ เฮ้ย เฮ้ย ตาย เออเฮ้อไม่เห็นน่ะ ผมรู้นะว่ามันอยู่หน้าต่างแต่ไม่เห็นน่ะ โหก็สวนนัดเดียวตายเลยอะ ถึงเวลา ดี เอ็ม อาร์ ดี เอ็ม อาร์ ดี เอ็ม อาร์ ที่วิ่งช้าได้นิดหน่อย หน่วยมันจะเล็กลงนะครับ เจ๊เจ๊ อุ้ยอุ้ยเอ้ยเป็นคันเลย หวังว่าจะไม่เห็นคุณนะ ที เก้าสิบครับผม เฮ้ยไปดักยิงดีกว่า ผมเชื่อว่าเขามาแน่ เนี่ยฟังจากเสียง ต้องทำทหารไอ้สามนายนี่ให้รอดให้ได้อะ เยสชนะซะก่อนว่ะวู้สวัสดี ที เก้าสิบ อ๋อเป็นไงกันบ้างครับสำหรับโหมดนี้ผมว่าผมชอบนะเออสนุกดีอะ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับผมเป็นคนชอบเล่น เอฟ พี เอส นะครับ มันเลยโคตรสนุกนะถ้าเขาทำระบบให้มันแบบดีกว่านี้อีกสักหน่อยนะผมไม่ผมบอกเลยผมเล่นประจำเลยนะเออไม่ต้องเล่นมาแล้วรถรถถังอะ มา <laughs> ขอเขามาขอเคสตรงนี้เอา เออเดี๋ยวผมว่าสิงอยู่ในตรงนี้ดีกว่าว่ะถ้าเขาเปิดจริงนะครับผมบอกเลยสนุก นะครับให้เขาแก้ไขอะไรสักนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคแล้วเจอกันครับผม สนุกมาก